มนุษย์อะค่ะมีบ่วงเกิดมาทุกคนบ่วงกรรมไม่ว่าจะเรื่องของครอบครัวสุขภาพการเงินการงานความรัก บ่วงในเรื่องของความเชื่อการปฏิบัติอย่างเงี้ยทุกคนมีบ่วงกรรมมาหมดบางคนนะอยากปฏิบัตินะอยากสวดมนต์อยากนั่งสมาธิแต่มีบ่วงก็คือมีบ่วงกรรมในอดีตจึงไม่สามารถที่จะให้ตัวเองอะต่อสู้และเอาชนะการนั่งสมาธิได้ มนุษย์อะค่ะ บ่วงบางบ่วงอะค่ะถูกเอาออกแล้วแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าถูกเอาออกแล้วหนึ่งวิธีการสังเกตนะคะให้ไปดูว่าการเงินคุณอะดีขึ้นบ้างไหม จากอดีตมาจนถึงณวันนี้เอาวันนี้เลยเอาณปัจจุบันตอนนี้หนึ่ง การเงินคุณดีขึ้นบ้างไหมคำว่าบ้างไหมให้ไปดูเองนะคะว่าคุณมีรายได้มากขึ้นไหมคุณมีเงินมีทองมากขึ้นไหมหรือว่าคุณมีหนี้มากกว่าเดิมมีชีวิตที่แย่กว่าเดิมหรืออะไรอย่างเงี้ยให้อันนี้วิธีสังเกตเพื่อที่เราจะมาปลดบ่วงไปด้วยกันนะคะ ถ้าสมมุติดีขึ้นทุกคนแสดงว่าคุณโชคดีมากกุญแจนั้นถูกปลดล็อกแล้ว ถูกปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะถ้ามันดีขึ้นนะ เขาเรียกว่ากุญแจถูกปลดล็อกแล้วทีนี้ ลองมาสังเกตเรื่องสุขภาพ เฮ้ยตั้งแต่เกิดจนถึงวันนี้ สุขภาพคุณในช่วงนี้ทุกคนมันแย่จนถึงจุดพีคหรือมันอยู่ในระดับที่กูก็เป็นมาแบบนี้มาตลอดอยู่แล้วหรือดีขึ้น ทุกคนห้ามโกหกตัวเองนะคะถ้าใครโกหกตัวเองมันก็ทำให้ชีวิตคุณมันไม่ไปไหนเพราะคุณไม่กล้ายอมรับ นะคะอันนี้ต้องกล้ายอมรับด้วยตัวคุณเองคือมันอยู่ที่ใจเนาะของพวกนี้มันอยู่ที่ใจ สมมุติว่าคุณบอกว่าเฮ้ยทุกวันนี้ เมื่อก่อนฉันเคยเป็นไมเกรนเฮ้ยเมื่อก่อนฉันปวดท้องประจำเดือนเฮ้ยเมื่อก่อนฉันเป็นแบบป่วยง่ายมากเป็นภูมิแพ้ แต่เดี๋ยวนี้ว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเป็นเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้เป็นน้อยลงเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้ไม่เป็นเลยทุกคนนั่นแสดงว่ากุญแจสุขภาพคุณถูกปลดล็อกแล้วนะคะเรื่องของครอบครัวไปดูเรื่องของครอบครัวกันบ้าง ทุกวันนี้คุณยังทะเลาะกับพ่อแม่อยู่ไหมทุกวันนี้คุณยังรู้สึกว่าคุณยังดุลูกกันอยู่ไหมทุกวันนี้คุณรู้สึกว่า คุณเหนื่อยกับครอบครัวมากทำไมต้องเป็นฉันฉันหาเงินอยู่คนเดียวทำไมอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ให้ไปสังเกตตัวเองว่า มันยังเป็นแบบนี้หรือมันเป็นแบบว่าเฮ้ยทำไมทุกวันนี้ฉันมีความสุขจังทำไมสามีฉันดีทำไมลูกฉันดีทำไมพ่อแม่ฉันไม่ทำไมฉันไม่ทะเลาะกับพ่อแม่ทำไมฉันอะไรแบบนี้ค่ะมันดีขึ้นกว่าอดีต ไหมถ้าดีขึ้นแสดงว่ากุญแจดอกนี้ปลดล็อกแล้วหรือในเรื่องของการนั่งสมาธิ ความเชื่อ โอ้ยเมื่อก่อนไม่เคยสวดมนต์เลยทุกคน ไม่เคยเลยแต่ทุกวันนี้สวดไหมสวดแล้วเหนื่อยบ้างเพลียบ้างง่วงบ้างขอติดไว้ก่อนไว้ไปสวดพรุ่งนี้บ้างอะไรบ้างไหมหรือ ยังไม่สวดเหมือนเดิม ผ่านมาทั้งชีวิตตอนนี้อายุเท่าไหร่จะ50แล้วไม่สวดเหมือนเดิมเลยไม่สวดไม่นั่งสมาธิไม่มีความเชื่อไม่มู ทุกคนคะสังเกตเอาเองว่ากุญแจดอกนี้คุณถูกปลดล็อกหรือยังถ้าคุณถูกปลดล็อกแล้ว หนึ่ง ว่า ฉันเข้าวัดมากกว่าสมัยก่อน เฮ้ยอย่างน้อยๆฉันสวดมนต์ได้บทนึงอ่ะอิติปิโส ฉันส่งบุญเป็นฉันกรวดน้ำเป็นฉันนั่งสมาธิได้5 นาที จากไม่เคยออกกำลังกายเลยฉันยืดแข้งยืดขาได้วันละ100 ครั้งฉันขยับขาขยับแข้งอย่างเงี้ยค่ะทุกคนดีกว่าเมื่อก่อนไหมถ้าดีกว่ากุญแจนั้นถูกปลดล็อก แต่ถ้านะทุกคนสังเกตแล้วโดยรวมแล้ว ที่ครูพูดมาทั้งหมดกุญแจคุณ ยังถูกล็อกอยู่นะคะ กุญแจฉันทำไมยังถูกล็อกอยู่สิ่งที่ครูพูดฉันไม่ได้ดีขึ้นเลยสักด้านหนึ่งมาค่ะเรามาปลดล็อกกันค่ะทุกคนนะคะแต่ถ้าใครที่ปลดล็อกแล้วยิ่งทำยิ่งเสริม ทุกคนยิ่งทำยิ่งเสริม